สวัสดีครับกินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์วันนี้จะพาไปชมร้านกาแฟฮิมนาคาเฟ่ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ ร้านฮิมนาคาเฟ่นะครับอยู่ที่บ้านหนองหล่มตำบลแม่ยมอำเภอเมืองแพร่เรานี่เองนะครับ การเดินทางถ้าเรามาจากในเมืองนะครับเข้าซอยข้างวัดสวัสดิเวศนะครับใช้เส้นทางที่จะไปหนองบัวลอยไปบ้านท่าข้ามบ้านไผ่ล้อมนะครับออกจากตัวเมืองมาประมาณ 5-6 กิโลนะครับ ผ่านต้นมะม่วงหัวลมโบราณนะครับตรงทางแยกเข้าบ้านหนองลมเนี่ยนะครับตรงมาอีกนิดนึงอบต.แม่ยมก็จะอยู่ขวามือนะครับจะมีทางเลี้ยวซ้ายซึ่งเราก็จะมองเห็นได้จากถนนใหญ่นะครับเป็นที่ตั้งของฮิมนาคาเฟ่นะครับ มองจากทางเข้าเนี่ยนะครับฮิมนาคาเฟ่นะครับเราก็จะทำเป็นกำแพงอิฐมอนนะครับเป็นแนวทางเข้าร้านกาแฟนะครับ ด้านขวามือนู้นก็จะมองเห็นเป็นเต็นท์กระโจมนะครับและก็จะมีกังหันลมนะครับตั้งอยู่กลางทุ่งนานะครับซึ่งสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะครับจากข้างนอกนี้นะครับ ครับตามผมมาครับจะพาไปดูข้างในนะครับพอเดินผ่านประตูทางเข้ามานะครับก็จะมองเห็นบรรยากาศข้างในร่มรื่นนะครับเขาประดับประดาต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบอนนะครับ สอบถามทางเจ้าของร้านนะครับเขาเลี้ยงบอนใบด่างขายด้วยนะครับซึ่งตอนนี้กำลังเป็นกระแสฮิตนะครับต้นไม้ที่มีใบด่างซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ที่นี่ก็จะเพาะขายด้วยนะครับต้นไม้พันธุ์ใบด่างก็มีมากมายหลากหลายพันธุ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านในนะครับ ทางเดินเข้าร้านกาแฟนะครับตรงนี้ก็จะทำเป็นบ่อปลาเลี้ยงปลาคาร์ฟเล็กๆนะครับ เดินเข้ามาในร้านนะครับที่นี่มีทั้งอาหารและก็เครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะครับตามเมนูเลยนะครับ บริการด้วยน้องๆพนักงานหน้าตาสดใสนะครับ ภายในร้านก็แบ่งเป็นโซนนั่งทานกาแฟนั่งทานอาหารเป็นสัดส่วน แล้วก็มีห้องกระจกเล็กๆอีกห้องหนึ่งอยู่ทางเยื้องออกมาทางด้านหน้าเนี่ยนะครับก็สามารถชมวิวผ่านห้องกระจกนะครับชมวิวทุ่งนามองเห็นต้นไม้ใบหญ้าซึ่งทางร้านเขาปลูกไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในระหว่างทางเดินเนี่ยนะครับก็จะมีต้นไม้ด่างให้เราได้ชม หรืออยากจะซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ได้นะครับมีมากมายหลายพันนะครับสามารถสอบถามทางร้านได้นะครับ ที่ร้านนะครับเขาก็จะมีของว่างนะครับเป็นพวกเค้กนะครับให้เราได้สั่งรับประทานกันได้นะครับมีเค้กหลายชนิดอยู่นะครับแต่วันนี้เราสั่งเป็นเค้กสายรุ้งนะครับเครื่องดื่มที่ฮิมนาคาเฟ่เนี่ยนะครับก็รสชาติดีทุกอย่างนะครับพอมีเวลาว่างนะครับหา ที่ทานกาแฟ ดื่มน้ำคลายร้อนแก้กระหายนะครับก็มานั่งเล่นได้นะครับที่ฮิมนาคาเฟ่ตรงนี้นะครับไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ หรือจะสั่งอาหารมานั่งรับประทานกันก็ได้นะครับที่นี่ก็มีอาหารหลากหลายชนิดอยู่นะครับ ออกมาด้านนอกตรงนี้ก็จะเป็นโซนธรรมชาตินะครับ จะมีสระน้ำเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้ให้เรานั่งชมปลานะครับ แหวกว่ายไปมาก็เป็นมุมสงบอีกมุมหนึ่งนะครับ ทางด้านนอกตรงนี้เขาเตรียมไว้เป็นเต็นท์กระโจมที่พักนะครับ ซึ่งอีกหน่อยที่นี่ก็จะเปิดให้พักค้างคืนได้นะครับ ภายในเต็นท์กระโจมนะครับ ก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นแอร์ทีวีนะครับ มีไว้ให้บริการนะครับสำหรับคนที่ต้องการบรรยากาศทุ่งนาที่เงียบสงบนะครับ จะมานอนพักค้างคืน พร้อมกับชมบรรยากาศยามเช้าก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการติดต่อจะจองห้องพัก เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ ที่ร้านฮิมนาคาเฟ่เนี่ยนะครับ ก็จะมีมุมให้ท่านที่ชื่นชอบการถ่ายรูปนะครับ ได้มาหามุมถ่ายรูปกันได้หลายมุมนะครับ เขาทำจุดถ่ายรูปไว้ให้ค่อนข้างจะมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟอีกร้านนะครับที่น่านั่งนะครับ และก็ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ ได้ชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติ ได้ชมต้นไม้หลากหลายพันธุ์ ถ้ามีโอกาสก็เชิญเลยครับที่ฮิมนาคาเฟ่บ้านหนองหล่มนะครับ สำหรับวันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ขอลาไปก่อนนะครับทริปหน้าเราจะไปที่ไหนโปรดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ